ราศีกุมภ์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม มีโอกาสใหม่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงานหลักหรืองานเสริม มีทางเลือกให้เปลี่ยน อยู่ที่ว่าคุณจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะชีวิตการงานตอนนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวดีอยู่แล้ว แม้จะเรื่อยๆเอื่อยๆไปหน่อย แต่ก็สบายดี อย่างไรก็ตาม ถ้าเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณรวยขึ้น มีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามากขึ้น ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนจริงจัง แต่ยังไม่ค่อยถูกใจ ลังเลว่าจะให้โอกาสเขาดีไหม คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณสงสัยว่าเขาเห็นคุณเป็นรักแท้ หรือคุยเล่นๆเพื่อแก้เหงากันแน่ ลังเลว่าควรไปต่อหรือพอแล้วดี คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ไม่ค่อยมั่นใจในกันและกัน ว่ายังรักกันอยู่ หรือแค่มีกันและกันไว้ เพราะแค่ไม่อยากเป็นโสด สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนมิถุนายน ปี 2566 ค่ะ
คลิปนี้เป็นการทำนายดวงโดยอิงจากราศีเป็นหลักนะคะ ท่านที่ไม่ทราบลัคนาคุณสามารถดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ คือถ้าคุณไม่มีเวลาเกิดคุณก็จะหาลัคนาไม่ได้นะคะ แต่การดูดวงจากราศีเนี่ยแค่คุณมีวันเกิดแล้วก็เดือนเกิดก็ทราบราศีแล้วค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายโดยใช้ไพ่ทาโร่ค่ะ แล้วก็เป็นการอ่านสถิติให้ฟังนะ เกดไม่ได้มีญาณหยั่งรู้นะคะ ก็คือถ้าไพ่ออกมาแบบไหนอยู่ในตำแหน่งไหนมันเคยเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตามที่เคยเก็บสถิติมา ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ถ้าคุณต้องการดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มานัดคิวกันได้ Line ID ก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรง description ค่ะ
เริ่มต้นที่ดวงการงานการเงินกันเลยนะคะ ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่เดอะสตาร์ นี่คือไพ่ของคนที่อยู่ดีกินดี มีความชิลๆในชีวิต การงานก็ราบรื่นดี ถึงแม้จะมีไพ่8ดาบเข้ามาติดตัว แต่ก็เป็นไพ่เสียใบเดียวในสำรับ แปลว่าการงานอาจจะไม่ได้มีการเจริญเติบโตก้าวหน้า 8ดาบนี่คือกลับไม่ได้ไปไม่ถึง ก็แปลว่าคุณก็ยังอยู่ในจุดเดิมๆ ไม่สามารถที่จะพัฒนาไปไหนได้ มันตัน แต่ว่าก็ไม่ได้เดินถอยหลังเหมือนกัน ก็ยังอยู่ในจุดนี้แหละ คือถ้าคุณยังอยู่ในจุดเดิมต่อไปคุณก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร การงานในช่วงเดือนนี้ก็ราบรื่นราบเรียบดี เพียงแต่ว่ามันมีโอกาสใหม่ๆหยิบยื่นเข้ามา หรืออาจจะเป็นโอกาสที่คุณไปหามาก็ได้ แต่คุณก็ไม่ได้หาแบบตั้งใจหาหรอก แต่เผอิญมันมีโอกาสเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานใหม่ หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็จะมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ แต่ไพ่ของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันขึ้นอยู่ในตำแหน่งไม่สำคัญ แปลว่าก็ไม่ได้รู้เหมือนกันว่าคุณอยากจะเปลี่ยนหรือเปล่า เพราะตอนนี้คุณก็ค่อนข้างที่จะชิลๆอยู่กับสถานการณ์การงานของคุณอยู่แล้ว แล้วก็สบายๆกับ comfort zone ที่คุณอยู่เดิมอยู่แล้ว ถึงแม้มันจะไม่ได้เติบโตก้าวหน้า แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ไพ่ในใจลึกๆของคุณก็ยังได้ไพ่ของคนมีความสุขในการทำงาน ได้ไพ่10ถ้วย แต่ว่าไพ่แวดล้อมของคุณในปัจจุบันนี้มันเป็นไพ่ราชาราชินีถ้วยค่ะ ก็คือกินดีอยู่ดีมีเงินใช้ แต่ว่าไม่ได้อู้ฟู่อะไร ไม่ถึงขั้นร่ำรวยมหาศาล แต่ถ้าใช้ชีวิตเป็นอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยสบายๆเลย ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพียงแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเข้ามาตรงนี้มันสามารถจะทำให้คุณเป็นดั่งราชาราชินีเหรียญได้ ราชาราชินีเหรียญจะรวยอู้ฟู่กว่าราชาราชินีถ้วยนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องการไปสู่จุดนั้นไหม คือคนเราเป้าหมายบางทีก็ไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยมีชีวิตอย่างพอเพียง มีเวลาทำงานที่ชิลๆสบายๆ แล้วก็มีเวลาพักผ่อนพอใจแบบนี้ คุณก็อยู่แบบเดิมต่อไปได้ไม่ผิดอะไร เดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไร คนรอบข้างก็ดี เจ้านายก็เอื้อเอ็นดู เพื่อนร่วมงานก็สมัครสมานสามัคคีลูกน้องก็ขยันขันแข็งดี เพียงแต่ว่ามันตัน หรือว่าปัญหาที่มีอยู่กับระบบขององค์กร มันก็ยังมีอยู่แบบนั้น ไม่ได้อยู่ในจุดที่คุณจะสามารถไปเปลี่ยนแปลงระบบอะไรได้ ก็ต้องยอมรับระบบไป หรือถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็มีปัญหาที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมของคุณ เกี่ยวกับเศรษฐกิจในอุตสาหกรรมนั้นๆที่คุณเป็นอยู่ มันเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจไม่ได้ แต่คุณก็สามารถเอาตัวรอดได้กับเศรษฐกิจที่มันอึดอัดอึดอัดแบบนี้แหละ ก็สามารถที่จะอยู่แบบเดิมได้ถ้าเป้าหมายในชีวิตของคุณไม่ได้ต้องการที่จะร่ำรวยมหาศาลอะไร แต่ถ้าคุณมีเป้าหมายว่าคุณต้องการจะอู้ฟู่กว่านี้ ต้องการเติบโตก้าวหน้ามากกว่านี้ ตอนนี้โอกาสมาแล้วนะคะ คุณก็จะต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแล้วรวยขึ้นค่ะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ถึงขั้นรวยขึ้นทันที คุณจะต้องลงทุนลงแรงทำงานหนักไปก่อน เพื่อที่จะรวยขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่เข้ามาตรงนี้มันไม่ถึงขั้นที่จะทำให้คุณรู้สึกลิงโลด พอเห็นแล้วปั๊บเราก็รู้เลยว่าเราจะต้องได้เงินเดือนขึ้นเท่านั้นเท่านี้ หรือธุรกิจใหม่ๆนี้เนี่ยจะทำให้มีลูกค้ามากขึ้นเป็นอีก10เท่า20เท่า มันไม่ถึงขั้นนั้น เพียงแต่ว่ามันจะทำให้เราหลุดออกจากวงจรเดิมๆ หลุดออกจากกรอบเดิมๆ แล้วเข้าไปสู่กรอบใหม่ที่มันทำให้คุณมีโอกาสจะเติบโตก้าวหน้าและสร้างเงินสร้างรายได้ได้มากขึ้นในอนาคตก็อยู่ที่คุณว่าตอนนี้คุณอยากจะยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวานยอมทำงานหนักขึ้นเพื่อที่ในอนาคตคุณจะได้ร่ำรวยขึ้นหรือคุณสบายสบายแล้วกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้คุณก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แล้วแต่เป้าหมายของชีวิตแต่ละคน
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายกันต่อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ต่อมาเป็นเรื่องของความรักค่ะ เริ่มต้นที่คนโสดสนิทก่อนเลย มีภาพไพ่หนึ่งไม้เท้าเข้ามาแปลว่ามีคนที่อยากจะมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณ แต่ไพ่ประจำตัวคุณดันได้ไพ่สี่ถ้วย คือไพ่ของคนนั่งกอดอกกับอะไรก็ตามที่ถูกหยิบยื่นมาให้ แปลว่าคนที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์เนี้ยไม่ค่อยตรงสเปค ไม่ค่อยตรงใจเท่าไหร่ อาจจะมีปัญหาตรงที่ 1 คุณอาจจะยังยึดติดอยู่กับคนรักเก่า ยังรอคนรักเก่า ซึ่งเขายังไม่ได้กลับมาในช่วงนี้ ก็เลยยังไม่ได้เปิดใจให้กับคนใหม่ หรือ 2 คุณอาจจะไม่ได้รอใครเลย ไม่ได้มีคนรักเก่าอะไรเลย แต่ว่าคุณมีสเปคของคุณ ซึ่งคนคนนี้ไม่ได้ตรงสเปคเท่าไหร่ แต่คนคนนี้ข้อดีเขามี คือเขาเป็นคนที่ฐานะดี โปรไฟล์ดี เป็นคนที่มาดั่ง ลักษณะราชาถือเหรียญแต่ไม่ได้แปลว่ากำลังดูดวงให้กับคุณผู้หญิงและคนที่เข้ามาเป็นผู้ชายนะคะไพ่ไม่ได้มีเพศนะแต่บอกลักษณะพื้นฐานของชีวิตของคนคนนี้ที่เข้ามามีความจริงจังจริงใจที่อยากจะมาสานสัมพันธ์กับคุณแล้วมีฐานะที่ดีด้วยคุณก็อาจจะลังเลลังเลว่าควรจะให้โอกาสเขาไหมแล้วคนรอบข้างก็ดูว่าจะสนับสนุนเขาคนนี้ด้วยเพราะว่าดูเขาโปรไฟล์ดีแต่เขาจะไม่ได้เป็นคนที่โรแมนติกจีบไม่เก่งบางทีก็ทื่อๆนิ่งๆเรียบร้อยเรียบร้อยเฉยๆจนทำให้คุณไม่ได้รู้สึกหวือหวาหวือหวาตื่นเต้นอะไรไปกับการที่เข้ามาสานสัมพันธ์กับเขาเท่าไหร่แล้วในใจลึกๆของคุณคุณต้องการความรักที่หวานแหววโรแมนติกแต่คนเนี้ยไม่ได้มีให้ทีนี้มันมีโอกาสเหมือนกันที่จะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณในลักษณะที่หวือหวาหวานแหววโรแมนติกแต่คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่คนที่จริงจังจริงใจเหมือนเข้ามาเล่นๆเข้ามาหาเพื่อนคุยเล่นมากกว่าแต่คนที่จริงจังจริงใจกลับเป็นคนที่ไม่ค่อยตรงสเปคคุณเท่าไหร่มันก็เลยมีความเครียดหน่อยแล้วก็อยากจะมีใครสักคนหนึ่งที่หวานแหววโรแมนติกแต่คนคนนั้นเขาก็มาเล่นๆกับเราส่วนในคนที่จริงจังจริงใจมันก็ยังคุยกันไม่ค่อยคลิกคุยกันแล้วมันไม่ค่อยฟินเท่าไหร่สุดท้ายไปจบที่ไพ่ Devil นั่นแปลว่ารักซ้อนมีโอกาสเหมือนกันที่คุณก็รู้สึกว่าคุณอยากจะเก็บคนที่จริงจังจริงใจกับคุณอะเอาไว้เพราะว่าเขาเป็นสายเปย์เวลาไปทานข้าวดูหนังด้วยกันเขาก็เลี้ยงนะดูว่าคบคนนี้เอาไว้ไม่เสียหายอะไรแต่ว่าคุณอาจจะคบเขาเล่นๆแต่เขามีความจริงจังและในขณะเดียวกันคุณก็อาจจะคบอีกคนนึงซึ่งมาเล่นๆกับคุณแต่มันก็ชุ่มชื่นหัวใจดีกลายเป็นว่าคุยซ้อนซึ่งไม่แนะนำนะคะโดยเฉพาะไปทำกับคนที่เขาจริงจังเนี่ยมันจะบาปเยอะเพราะว่ามันจะไปก่อเกิดความหวังให้กับเขาและสุดท้ายคุณก็ไม่เอาเขาเพราะคุณคบเขาแค่เล่นๆอย่าไปทำแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยากจะเปิดใจให้กับคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้หวานแหววโรแมนติกอะไรแต่ดูว่าโปรไฟล์ดีก็คุยกับเขาคนเดียวอย่าไปคุยซับคุยซ้อนกับคนอื่นค่ะคุณอยู่ในจุดที่คุณต้องตัดสินใจเลือกนะอย่าไปทำในรูปแบบของ Devil แต่โอกาสที่คุณจะเป็น Devil มีเหมือนกันก็อยู่ที่ว่าคุณจะมีศีลธรรมมากพอไหมนะคะถ้ามีศีลธรรมมากพอคุณก็ไม่ทำหรอกคุณก็จะเลือกคุยกับใครไปสักคนหนึ่งถ้าแม้ว่าคุณจะไม่ได้เลือกคุยกับคนที่จริงจังคนนี้คุณไปคุยกับคนที่เขามาเล่นๆคุณก็คุยเล่นๆเหมือนกันไม่ได้คาดหวังอะไรกันก็ถือว่าได้ก็ไม่เป็นไรคือไม่ใช่เดือนที่เหงานะคะมันมีคนคุยอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณจะเลือกคุยกับใครเท่านั้นเอง ต่อมาเป็นเรื่องของคนที่มีคนคุยแต่ว่าไร้สถานะไพ่ประจำตัวของคุณก็ยังเป็นไพ่คนโสดอยู่เลยนั่นแปลว่าคุณก็ยังไม่ได้สถานะจากเขาสักทีแถมไพ่ตั้งต้นก็ยังเป็นไพ่ของความผิดหวังอีกนั่นก็แปลว่าคุณรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์มันควรจะพัฒนาได้แล้วแต่ก็ไม่พัฒนายังอยู่ในรูปแบบไม่ชัดเจนอยู่เลยแต่ถามว่าเขายังวนๆอยู่ในชีวิตไหมเขาก็ไม่ได้หายไปไหนเพราะว่าไพ่5ถ้วยใบนี้ยังบอกว่ามันก็ยังมีเขาอยู่แหละแต่คุณต้องการมากกว่านั้นต้องการมากกว่าแค่มีเขาอยู่ต้องการมีสถานะต้องการให้มันชัดเจนได้แล้วหรือต้องการให้มี direction ที่มันชัดเจนกว่านี้ว่าเราจะไปกันในรูปแบบไหน เจาะไปที่ใจเขาเขาก็ยังต้องการคุณอยู่ยังอยากจะเป็นคนคุยกับคุณอยู่ไปยาวๆเพียงแต่ว่าเขาได้ไพ่ของการลับๆล่อๆไพ่ของการที่ลักกระปิดลักกระเปิดดังนั้นเขาอาจจะมามาหายหายใจอ่ะยังอยากคุยกับคุณไปยาวๆแต่อีกใจนึงเขาก็มีอย่างอื่นให้โฟกัสถ้าเกิดว่าพื้นฐานเขาเป็นคนเจ้าชู้ก็แปลว่าเขามีคนคุยซ้อนถ้าพื้นฐานเขาไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ก็แปลว่าเขาอยากจะไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าและเป็นเรื่องที่เขาก็ไม่ได้อยากจะบอกคุณด้วยถ้าเขามีปัญหาในเรื่องหน้าที่การงานมีปัญหาอะไรกับใครเขาก็ไม่ได้อยากจะบอกคุณเขาก็จะเก็บเอาไว้ในใจของเขายังไม่ได้พร้อมจะแชร์ก็เลยยิ่งทำให้คุณมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจว่าเขามีอะไรทำไมไม่พูดไม่บอกไม่แชร์คุณก็อยากจะแชร์ความทุกข์กับเขาเหมือนกันมันมีโอกาสที่จะก่อเกิดในเรื่องของ Tower คือการทะเลาะเบาะแว้งกันได้เกิดจากความเข้าใจที่ไม่ตรงกันคือเขาอาจจะไม่ได้แชร์ความทุกข์ของเขาให้คุณฟังด้วยความหวังดีก็ได้นะเพราะว่าไม่ได้อยากที่จะให้คุณมาต้องเป็นทุกข์ไปด้วยแต่คุณน่ะอยากจะรับรู้คุณน่ะมีไพ่ในใจเป็นไพ่ The Sun นั่นแปลว่าคุณน่ะต้องการจะไปต่อกับเขาอยากจะมีอนาคตร่วมกับเขาดังนั้นสุขทุกข์อะไรของเขาเราก็อยากจะรับรู้เราก็อยากจะร่วมแชร์ไปด้วยมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะคะแต่ว่ามันเข้าใจไม่ตรงกันก็เลยทะเลาะหรืออาจจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ได้เช่นเขาไปคุยซับคุยซ้อนแล้วคุณก็รู้เพราะว่าคุณก็ได้ไพ่ The Sun ซึ่งแปลว่ากระจ่างดังนั้นเขาไปแอบทำอะไรเนี่ยคุณก็รู้หมดแหละแล้วมันก็เลยทะเลาะกันเพราะว่าคุณเห็นว่าเขาคุยซ้อนมันก็จะก่อเกิดความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจแล้วว่ามันจะไปต่อกันได้อย่างไรความรักมันเติมเต็มไม่ได้มันก็กระท่อนกระแท่นเป็นไพ่สี่ดาบสี่ดาบนี่คือเรื่องของการมามาหายหายแต่สี่ดาบเนี่ยยังไม่ได้เลิกคุยกันไปไม่ถึงขั้นบล็อกกันไปนะคะแถมมันยังมีไพ่เด็กถือถ้วยมานั่นแปลว่าเขาก็จะทำอะไรบางอย่างให้คุณชุ่มชื่นหัวใจก็คือถ้าเขาไปทำผิดอะไรมาถ้าเขาไปคุยซ้อนมาแล้วคุณจับได้เขาก็มาง้อเขาก็มาขอโทษเขาก็มาพยายามทำดีทำให้คุณใจอ่อนจนได้แหละหรือถ้าเขามีความลับอะไรต่อคุณก็ตามเนี่ยแล้วคุณไปรู้เนี่ยคุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่บอกเขาไม่แชร์เนี่ยเขาก็จะมาพูดดีเขาก็จะมีเหตุผลดีๆมาให้คุณว่าเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาถึงไม่บอกคุณอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะทำให้คุณใจอ่อนแต่คุณก็ยังลังเลไพ่จบยังเป็นไพ่ Lovers นี่คือไพ่ของการตัดสินใจคือไพ่ของทางเลือกว่าคุณจะไปต่อหรือพอแล้วดีเพราะบางครั้งคุณก็รู้สึกว่าเขามีคุณอยู่เนี่ยเพื่อแค่เป็นคนคุยคลายเหงาเท่านั้นเองหรือว่าเขารักคุณจริงๆกันแน่บางทีก็ดูยากเพราะเวลาที่คุณงอนเวลาที่ทะเลาะกันเขาก็มาง้อทำเหมือนว่าคุณเป็นคนรักของเขาแต่เวลาปกติเขาก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เหมือนจะมาหาคุณก็เฉพาะเวลาที่เขาเหงาเหงาเท่านั้นก็เลยสงสัยว่าเป็นรักแท้หรือแค่เหงาคุณอยู่ในช่วงตัดสินใจคุณอยู่ในช่วงที่จะพิสูจน์ดูใจของเขาว่าถ้าเกิดว่าเขาแค่เหงาเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะผลักไปเหมือนกันแต่เดือนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรหรอกค่ะอยู่ในช่วงที่กำลังรอดูอยู่ สุดท้ายเป็นเรื่องของคนที่มีคนรักชัดเจนแล้วค่ะไพ่ตั้งต้นคือไพ่ของการลังเลไม่แน่ใจแล้วก็ไม่มั่นอกมั่นใจในสถานภาพความรักของกันและกันด้วยไม่รู้ว่ายังรักกันอยู่ไหมยังมีไพ่ของการหวาดระแวงเข้ามาอีกก็กลัวว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยจะหมดรักจางรักลงไปแล้วหรือเปล่ามีใครอีกคนนึงเข้ามาหรือเปล่า ไพ่ประจำตัวของคุณคือไพ่ของคนทำงานไพ่ประจำตัวของเขาก็คือไพ่ของคนทำงานไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่ของคนทำงานหนักด้วยทั้งๆที่การงานของคุณก็ไม่ได้หนักอะไรนั่นแปลว่าคุณอาจจะไปใส่ใจเรื่องอื่นๆที่ไม่ใช่เรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องกิจกรรมอะไรบางอย่างที่คุณไปมี passion ตรงนั้นมากกว่าที่จะใส่ใจคนรักคนรักก็ไปใส่ใจเรื่องงานเหมือนกันทำให้ความรักมันค่อนข้างจะจืดจางทั้งๆที่จริงๆแล้วเจาะไปในใจลึกๆของคุณทั้งคู่ยังได้ไพ่ความรักสวยๆอยู่เลยคุณก็ยังได้ไพ่ราชาถ้วยเขาก็ยังได้ไพ่6ถ้วยนี่คือความรักดีๆที่มีให้กันเพียงแต่ว่าความรักในใจนั้นน่ะมันไม่ได้ถูกโชว์มันไม่ได้ถูกแสดงออกมามันถูกบดบังไปด้วยสิ่งอื่นๆที่คุณทั้งคู่ไปโฟกัสมากกว่าในช่วงเดือนนี้เสร็จแล้วก็มาหึงหวงหวาดระแวงกันเองว่าเขายังรักเราอยู่ไหมโดยที่แต่ละคนก็ไม่ได้มองตัวเองว่าเราก็ไม่ได้ดูแลเอาใจใส่เขาเท่าไหร่และภาพไพ่ความสัมพันธ์ก็เลยเป็นไพ่ Hermit Hermit เนี่ยจริงๆแล้วเป็นไพ่พระมันก็ดีแต่พอมาอยู่ในเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปลีกวิเวกเป็นเรื่องของการที่ไม่ค่อยเติมความหวานให้แก่กันเท่าไหร่แต่ยังมีความปรารถนาดีต่อกันอยู่ยังทำหน้าที่ต่อกันได้ดีอยู่ทีนี้พอมันไม่ค่อยคุยกันไม่ค่อย communicate กันบางทีเนี่ยอยู่บ้านร่วมกันเนี่ยยังคุยกันน้อยเลยเพราะต่างคนก็ต่างไปโฟกัสในเรื่องที่ตัวเองสนใจอื่นๆมากกว่าบางทีมันก็เกิดความขัดอกขัดใจคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเป็นดั่งอัศวินถือดาบเหมือนกันมีความขัดแย้งกันเล็กน้อยแต่ไม่ถึงกับใหญ่โตค่ะเพราะไพ่ที่ตามมาก็คือไพ่ Strength แปลว่าสามารถควบคุมปัญหาไม่ให้ยิ่งใหญ่บานปลายได้ก็คือขัดแย้งกันแล้วก็สามารถควบคุมอารมณ์ได้แถมยังมีไพ่พระอยู่ด้วยนี่ก็เป็นไพ่ของคนมีสติด้วยกันทั้งคู่ทำให้ไม่ได้ทะเลาะกันใหญ่โตแต่ก็ไปจบด้วยไพ่5เหรียญ5เหรียญก็คือมันเติมเต็มให้แก่กันไม่ได้แต่5เหรียญนี่คือยังอยากมีกันและกันอยู่นะคะตามลักษณะหน้าไพ่เลยก็คือเหรียญนี่เป็นของคุณนะแต่มันอยู่ในกระจกตัวคุณอยู่ข้างนอกดังนั้นก็คือมีความรักที่มันสัมผัสไม่ได้มีคู่ก็เหมือนไม่มีแต่คนภายนอกก็ยังมองอยู่ว่าคุณเป็นคนมีคู่คือสถานะยังชัดเจนอยู่แต่ความรู้สึกเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนและไม่แน่ใจแล้วว่าที่มีกันและกันอยู่เนี่ยเพียงเพราะว่าเราเหงาเราไม่อยากเป็นโสดหรือเรารักกันจริงๆนั่นแหละมันเลยก็ยังประคองความรักกันต่อไปอยู่ถึงแม้ความรักจะไม่หวานแต่ก็ยังอยากมีกันและกันอยู่มีความสงสัยลังเลตรงนี้เหมือนกันค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยนะคะใช้นามปากกาว่ากอใจค่ะมีนิยายวางขายอยู่ในเว็บเมปอีบุ๊กค่ะลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะส่วนท่านที่อยากจะฟังนิยายเสียงนะคะเกดก็มี YouTube ช่องนิยายเสียงชื่อช่องว่ากอใจนักเขียนค่ะมีนิยายเสียงของเกดนะคะอ่านให้ฟังสามารถเข้าไปรับฟังกันได้ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ